อำเภอบ้านไผ่ครับเฮือนอำเภอบ้านไผ่ มีกระบวยด้วยครับกระบวยตักน้ำสมัยเก่าสมัยโบราณครับใช้กระบวยตักน้ำครับ กระบวยก็50 บาททัพพี50 บาทตะหลิว80ผ้าคลุมไหล่250 บาทครับ นี่ก็เป็นกลุ่มโอท็อปผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลนะครับจากต้นกกบ้านนาโนตำบลหนองน้ำใสอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นครับ ผลิตภัณฑ์ที่บริเวณใต้ถุนบ้านของอำเภอบ้านไผ่นะครับก็มีหลากหลายอย่างครับ เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มจักสานจากต้นกกครับบ้านนาโนที่เห็นนี้ก็เป็นเตาตีมีดนะครับเป็นเตาโบราณที่ยังคงสามารถใช้ได้อยู่เหมือนกันครับสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นะครับ ใต้ถุนบ้านอำเภอบ้านไผ่ครับมีมีดขายพร้อมพี่น้องครับมีฮอตมีดขายพร้อมครับ นี่มีดใส่ประโยชน์ได้หลากหลายครับ ครับมีผู้ไปเยี่ยมชมครับอำเภอบ้านไผ่ กล้วยจากบ้านไผ่นะครับอันละ5 บาท ส่วนขนมเทียน7 ชิ้น20 บาท ข้าวต้มมัด3 มัด20 บาทขนมเทียน7 ชิ้น20 บาท ถามหาข้าวต้มมัดเป็นบ่บางใดนั่นนี่เด้ข้าวต้มมัด จากบ้านไผ่เด้อพี่น้องผู้ใดมาเที่ยวงานไหมก็มาซอยอุดหนุนครับข้าวต้มมัดมัดละเท่าใดบู
15 บาทจ้ะ
มัดละ15 บาทเท่านั้นเองครับนะ มาเลือกซื้อมาอุดหนุนกันครับอยู่ในงานเทศกาลไหมมีไปฮอดวันที่10 ธันวาคมนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์จากปลานะครับปลาส้ม มีหลายอย่างครับผลิตภัณฑ์จากปลา อีสานบ้านเฮาเนี่ยมีแต่น้ำก็ต้องมีปลานะครับเนาะ นี่ครับ ไผ่ครับขาดไม่ได้ก็คือปลาเชียงหรือกุนเชียงก็มีครับมีหลายอย่าง ครับ เมื่อพูดถึงอำเภอบ้านไผ่ก็ต้องกุนเชียงนี่แหละครับ